สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับเรานะครับทีมงาน RC บุรพานะครับ นำท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบ นะของเล่นนะครับที่เป็นระดับมือโปรนะครับ ทางร้านก็มีสินค้าแนะนำนะครับเป็น QR X350 Pro นะตัวนี้ สินค้าใหม่ล่าสุดนะครับที่มีออปชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เป็น multi-rotor ที่มีระบบ GPS Go Home กลับบ้านเองได้นะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ สร้าง กำลังได้สูงนะครับ ตัวนี้นะฮะแบบนี้นะฮะ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับซึ่งมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างจะ ยาวนานนะครับถ้าไม่มีกระแทกอะไรนะฮะ นะครับก็นะครับตัวลำนี้ก็เป็น multi-rotor พร้อมกล้องนะครับ กล้อง FPV นะครับสามารถส่งภาพสดเรียลไทม์ได้นะครับ เป็นระบบภาพ 5.8 กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งจะส่งสัญญาณภาพแบบไม่มีกระตุกนะครับ ภาพละเอียดนะและคมชัดนะครับ แบบนี้นะฮะ สังเกตดูนะครับ จะมี TX ตัวนี้คือระบบส่งสัญญาณภาพนะครับ คือ เสาสัญญาณนั่นเองครับผมนะครับ กล้อง Full HD นะฮะ เป็นของ w a l k e l a นะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อโดรนโดยตรงนะครับ กับ gimbal นะฮะ gimbal 2แกนนะครับตัวนี้นะฮะ gimbal brushless นะครับ นะตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless 2ตัวนะคอยควบคุมคอยรักษาระดับ กล้องนะครับให้ ได้รับภาพที่เสถียรนะครับและนิ่งนะครับ คือว่าการควบคุมระดับ หน้ากล้องนั่นเองครับผมไม่ให้สั่นสะเทือนนะฮะ แบบนี้นะฮะ ครับผมครับ multi-rotor QR X350 Pro นะครับ เราดูภายในนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในกล่องนะฮะ แบบนี้นะครับกล่องแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ GPS นะครับ กับ Remote Devo นะฮะ Control นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะมีออปชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับที่ท่านผู้ชมที่มองหาโดรนมาครับที่ แบบว่า ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ นี่ในกล่องที่เราแกะมานะครับก็จะมีใบพัดแถมให้2ชุดนะครับ แบบนี้นะฮะ ตัวลำ1ชุดแล้วก็เป็นสำรองอีก1ชุดนะฮะ4ใบนะ1ชุดก็คือมี4ใบนะครับ นะฮะ อันนี้ก็สายพอร์ต USB นะครับเพื่อเสียบ กล้องนะครับในการเข้า เอาไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ นะฮะ ก็จะมีให้สองเส้นนะครับ แบบนี้ฮะ แบตเตอรี่แบบนี้นะฮะแบตเตอรี่ LiPo นะ3เซลล์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสัก 5,000 มิลลิแอมนะครับ ในความจุนะฮะ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าแบตทั่วไปนะครับ มาพร้อมด้วยอะแดปเตอร์นะฮะอะแดปเตอร์แล้วก็ชุดชาร์จ balance นะฮะ ต่อเข้าหากันครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะฮะ เป็นของแท้จากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ในกล่องนะฮะนี่ก็จะมีสาย คล้องคอนะครับ สายคล้องคอของรีโมทนะครับเพื่อห้อยนะฮะห้อยรีโมทที่หน้าที่คอเรานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีให้ด้วยครับเป็นโดรนครับที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นสายชาร์จกล้องนะครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะ chain meter นะฮะเป็น เอาไว้ต่อกับรีโมทเพื่อฝึก simulator นะครับในคอมพิวเตอร์นะฮะ ครับ แล้วก็มีชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อมนะฮะ มีหกเหลี่ยมเบอร์ต่างๆนะครับ นะฮะแบบนี้มีไขควงมีอะไรให้ นะครับแบบนี้นะฮะนี่คือ ชุดเซตในกล่องนะครับที่มีให้นะครับ ก็ ชุดนี้ชุดต่อ กล้องนะฮะชุด กิบบอลนะครับ ที่จะต่อในใต้ท้องของโดรนนะครับเพื่อเข้ากับตัวกล้องนะฮะ ตัวนี้ก็มีแถมให้นะครับเพื่อ ความสะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นจุกมัดจุกใบพัดนะฮะเพื่อล็อก ใบพัดติดกับมอเตอร์นะครับก็มีให้อยู่4อันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับสุดล้ำยุคมากๆครับกับ Devo F7 นะครับ รีโมทค่อนข้างจะหนักนะครับตัวนี้ นะฮะ ซึ่งตัวนี้มีหน้าจอมาในตัวนะครับแบบนี้นะฮะหน้าจอ ครับแบบนี้นะฮะก็จะมีหน้าจอแสดง ผลแล้วก็สามารถส่งสัญญาณภาพรับสัญญาณภาพเรียลไทม์จากโดรน ตัวนู้นนะฮะได้ส่งสัญญาณภาพมาโดยตรงนะฮะ ด้านหลังก็จะมี แบต LiPo 3เซลล์นะครับ ตัวนี้นะฮะก็นี้ก็จะมีแถมมาให้ด้วยนะครับแบตก้อนนี้ก้อนเดียวก็ราคาอยู่มา300กว่าบาท ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีให้ครบนะครับ ส่งสัญญาณความถี่ด้วย 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับแบบนี้ ทีนี้เรามาพูดคุยกันกับตัวลำนะฮะกับระบบชุดกล้องนะครับตัวนี้ที่เอาไปใช้งานกันต่างๆนะครับ งานที่เราจำเป็นนะฮะจะเป็นงานจราจรหรือจะเป็นงาน นะงานรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือจะเป็นงานต่างๆที่ ต้องใช้สิ่งตัวนี้เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับก็แนะนำนะฮะตัวนี้ที่ครบ จริงๆนะฮะ กล้องตัวนี้นะครับส่งสัญญาณเป็น FPV นะ 5.8 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งจะไม่ปนกับตัวลำนะครับ นะฮะ เป็น gyro 2แกนนะครับ พร้อมตัวส่งนะฮะ ตัวส่งตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวกล้องนะครับ เป็นภาคส่งอัตโนมัตินะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น gyro ของ Gibbon นะครับกล่องนี้ ครับผม นะฮะเราจะมาดูการใช้งานเบื้องต้นนะฮะเขาก็สาธิต ที่แรกเราเปิดรีโมททิ้งไว้เลยนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะฮะเปิดรีโมทก่อนนะครับ ปรับเข้าไปนะฮะ เปิดจอทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มาเปิด เสียบแบตเตอรี่ที่ตัวลำนะครับ สังเกตนะจอรีโมทนะครับกำลัง search กำลัง search นะอันนี้เราจะนะครับตัวนี้เราก็จะเจอแล้วนะฮะภาพ เราจะเซตใหม่นะครับ เริ่มใหม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ กล้องจะไม่อยู่นะฮะ มันอยู่กับที่ ตอนนี้กล้องก็กลับเข้าที่แล้วนะครับ เราเปิดรีโมทที่หลังได้เลยนะครับ ปั๊บนะครับ นี่ก็ search สัญญาณอยู่